โอเคซีเกมแนะนำตัวก่อนนะคะรับบทเป็นอะไรด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมซีเกมนะครับ นายภัทรเรืองฤทธิ์นามวงยศ รับบทเป็นเจดครับในเรื่อง
ในเรื่องเรา character เป็นยังไงบ้างคะ
ในเรื่อง character เป็นยังไง เจดเป็นคนนิ่งๆครับ เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มครับ
เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการแสดงเรื่องแรกของผมเลยด้วยซ้ำครับ
ก็คือใหม่สดที่สุดแล้วในเรื่องนี้ไม่เคยแบบว่าผ่านวงการไหนมาก่อนเลย
ใช่ครับ ไม่เคยเลยครับ
แล้วยังไงเอ่ยทำไมถึงมาเล่นเรื่องนี้ได้
คือผมคิดว่าการแสดงสำหรับผมอะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมอะทำงานมาหลายแบบมากครับ แต่ว่ารู้สึกเคว้งคว้างมาก รู้สึกว่างานนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา แล้วพอผมได้เห็นการแสดงผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเอาชนะมัน ชนะใจตัวเองด้วย เวลาทำไม่ได้ผมก็อยากที่จะทำให้มันได้ ผมว่ามันเป็น passion ที่โคตรมีไฟเลยครับ
อ่าแล้วคืออะไรค่ะมีใครเป็นที่แบบเป็นไอดอลหรือ inspiration ในการที่เข้าวงการมาเป็นนักแสดงไหมคะ
ถ้าเอาที่ผมชอบผมชอบพี่มาริโอครับ เพราะว่าพี่เขาการแสดงของเขาเนี่ยเข้าขั้นดีเยี่ยมเลย แล้วผมรู้สึกว่าพี่มาริโอมีความเป็นตัวเองด้วยครับ เป็นตัวเองถึงแม้ว่าเขาจะเล่นบทอะไรจะเป็นหวานจะเป็นบู๊หรืออะไรเงี้ยเขามีความเป็นตัวเอง มีความที่แบบขายได้ด้วยตัวเองเงี้ยครับผมรู้สึกชอบพี่เขาครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าคือก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาบ้าง
ก่อนหน้านี้ผมประกวดมาครับ เป็นประกวดเดินแบบถ่ายแบบทั่วไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ช่วงหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
ช่างห่างไกล
ใช่
แล้วเป็นยังไงมายังไงอ่ะทำไมถึงแบบได้มาเล่นเรื่องนี้ได้ใครไปเตะตาหรือเราอะไรยังไง
อืม ก็คือมันก็มาจากวงการประกวดนี่แหละครับผมก็รู้จักผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาก็เลยพามาหาพี่ม่อนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ม่อนด้วยที่
มองเห็นอ่า
ให้โอกาสผม ใช่ครับให้โอกาสผมได้เข้ามาอยู่ในณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเลยที่แบบว่ามันดีขึ้นมากๆเนี่ยครับ
อ่าฮะแล้วพอได้เข้ามาแล้วเจอแบบว่าเนี่ยอย่างแบบพี่คิมมอนเนอะซึ่งพี่นะต้องพี่เนอะ <laughs> ซึ่งเขาแบบโอ้โหผ่านวงการมาผ่านมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยเราแบบว่ากดดันบ้างไหมเรื่องแรกของเรา
เป็นพี่ครับ ตอนแรกที่ยังไม่เจอพี่คิมมอนรู้สึกกดดันเหมือนกันนะครับรู้สึกแบบว่าเอ๊ะเราจะโดนเขากลบหรือเปล่านะแต่พี่คิมมอนเขาเป็นกันเองมากความกดดันที่คิดไว้คือไม่มีเลยแล้วพอได้เวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยเหมือนด้วยวัยผมกับวัยพี่คิมมอนมันต่างกันใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องต้องมาเล่นเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีระยะห่าง
อ่า
แต่พอเราได้เวิร์กช็อปร่วมกันอะไรเงี้ยเหมือนในห้องเรียนนั้นน่ะหลอมรวมเราให้กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆนะครับก็เลยส่งผลดีในการทำงานด้วยครับ
แล้วในเรื่องนี้คือเราต้องแบบว่าหลงรักเขาด้วยใช่ไหม
อื รอติดตามดีกว่า ผมไม่อยากจะ spoil เยอะเพราะว่า ในเรื่องมันมีเส้นเรื่องที่แบบ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ
ถือว่ายากไหมสำหรับเราเรื่องแรกมาเจอบทแบบนี้เลยยากไหม
อืม ยากอยู่ ยากอยู่แต่ด้วยความโชคดีคือ character ตัวเนี้ยที่ผมได้อะมันไม่ได้หนีจากตัวผมมากครับก็เลยคิดว่า ทำได้ดีและจะทำให้มันดีที่สุด
ซีเกมอายุเท่าไหร่นะคะ
22ครับ
22
22เดือนหน้านี่แหละตอนนี้21อยู่ยังไม่เต็ม22ด้วยซ้ำ
เอ่อ ค่ะแล้วพอวันนี้ปุ๊บเนี่ยพอมาแบบว่าบวงสรวงเจอแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่เคยเจอมาก่อนนะครับไม่คิดว่าจะเป็น ที่จับจ้องมากมายขนาดนี้ไงครับ
แต่ก่อนหน้านี้คือแฟนๆก็มีรู้จักเรามาก่อนแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าคุณก็กำลังดังเลยนะคือมีคนแบบว่าสนใจเยอะอะไรอย่างนี้
ไม่ครับ อ๋อผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ารูปผมมันไปอยู่ที่ไหนบ้าง <laughs> แต่ตอนนี้ก็ อยู่ที่นี่ที่ซีรีส์ปลื้มคนโปรดครับอยู่กับพี่ม่อนครับผม
แต่ก็คือวันนี้ก็คือมีคนมาให้กำลังใจเราเยอะเราเห็นแล้วเราแบบว่ารู้สึกเฮ้ย
ครับ
รู้งี้มาอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วไหม
<laughs> ครับก็ควรที่จะรู้สึกแบบนั้นครับก็รู้สึกดีใจที่มีคนที่เล็งเห็นเราแล้วก็มองว่า เฮ้ยไอเด็กนี่คือใครอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีเพราะว่า การที่ได้ทำงานที่เรารักการที่ได้ทำงานที่เราอยากจะทำเงี้ยแล้วมีคนชื่นชมเราในสิ่งที่เราทำอ่ะ ผมรู้สึกว่าชีวิตก็ไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว
อ่ะด้วยความที่เราเด็กใหม่เนอะเราคาดหวังอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้หลังจากที่มันใกล้จะ on แล้วยังไงบ้าง
ก็น่าจะเหมือนทุกๆคนก็ หวังว่าซีรีส์จะดังจะปังครับ หวังว่า จะทำให้เป็นที่รักของทุกคนด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่ะงั้นตอนนี้แฟนๆติดตามเราได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
จากช่องทาง อย่างอื่นเลยก็ต้องจากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดนี่แหละครับทางช่อง3ครับเวลา 22:40 น. on EP แรกตอนวันที่17กุมภาพันธ์ปี67ครับแล้วก็มี IG ส่วนตัวผมด้วย
บอกเลยค่ะบอกเลย
เป็น Ultra Game เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะสะกดดูสิ
อ๋อสะกดก็คือ ULTRAGAME ครับ Ultra Game ครับ
ก็คือช่องทาง IG เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากค่ะฝากซีรีส์แล้วฝากตัวเราด้วยบอกว่าให้แฟนๆมาติดตามกันเยอะ
ครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมซีเกมรับบทเป็นเจดในเรื่องซีรีส์ปลื้มคนโปรดนะครับแล้วก็ ฝากติดตามความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของผมด้วยใน IG Ultra Game ครับขอบคุณครับ
ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะถ่าย
อ๋อได้ครับ ยากเหมือนกันนะ <laughs>
ค่ะ
ครับ
อ่ะท่านี้เจมส์ ท่าแก เมื่อกี้น่ารักคุณจะดังก็ต้องขอท่าต่อมา
Create ท่ามาได้เลยนะครับผมไม่เป็น ครับ